เอา เอาเฮ็ดอีหยังนั่น
สวัสดีจ้าแม่สีหนูหนูมาเก็บบักพริกเด้อมื้อนี้ บักพริกยังลูกเขียวอยู่ บักพริกลวกยังเขียวยังเขียวอยู่ก็เอาไปกินคือเก่า
เราไปเฮ็ดจั่งใด
เอาไป เอาไปตำเป็นแจ่วก็ได้
เฮ็ดหยังได้อีก
ตำบักฮวง
โอ้ มันชื่อว่าจั่งใดนี่บักพริกนี่
บักพริกซุปเปอร์ฮอต
<laughs>
สิเด็ดให้เบิ่งเด้อ
ว้าย ว้ายพอ
นี่เด้อ
พอแล้ว บ่ทันเก็บเด้อมันบ่ทันได้แก่พุ่นถ่ายไปเก็บสวนพุ่น
เดี๋ยวสิได้ให้เบิ่งสวนสวนใหม่เด้อ